ครับสวัสดีครับผมยอดวิทยา สท.เหี่ยวบางแสนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนหนึ่งนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศรีรักษ์มวยไทยครับ
อยู่ที่
อุดรครับ
ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
แล้วมีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมบ้างที่นี่ตอนนั้น
ก็มีเพื่อไทยมีเอ็มร้อยครับเยอะแยะ
ก็พวกพี่ๆในค่ายที่อยู่ที่นั่นช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
27ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
63นี่นะ
มวยสไตล์อะไร
ก็มีเตะมีต่อยครับ
วันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราใช่ไหม
ครับ
ยอดเสกสรร
ครับ
เป็นไงเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งวันนั้นใช่ป่ะ
ครับผม
วันนั้นต่อยกันที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะมา
ชนะเข้ามาชนะแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็มาพลิกสถานครับ
อ๋อมากินท้ายๆก็เลยชนะมาวันนั้นต่อยกันอยู่เวท 132ก็เวทนี้เลยนะวันนี้เลยให้เขามาแก้มือช่องเจ็ด
ครับ 32 ครับ
อย่างเราเคยมาต่อยช่องเจ็ดยัง
เคยมานะ
เคยไปแล้วก็เลยไม่มีปัญหาอะไร ถ้าล่าสุดเราต่อยใครไป
ก็ยอดเสกสรรครับ
อ๋อให้มาแก้มือกันที่นี่เลยคิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ครับ
มั่นใจเลยนะแต่ประมาทไม่ได้นะ
มั่นใจ ครับผม
ดูรูปร่างเขาจะสูงกว่าเราหน่อยนึง
สูงกว่า
แล้ว ละบางเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วเกินอยู่ปอนด์หนึ่ง
เป็นไงบ้าง ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งนะยืดเส้นยืดสายเอา ร่างกายตัวนี้เต็มร้อย
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมเอาย้ำชัยนะเลย
ครับผม
คุมมากี่กิโล
3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลักร้อยบวก
ครับ
ผลจังหวัด
อุดรครับ
เด็กอุดรอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวอุดรและแฟนมวยทั่วประเทศครับวันนี้ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับวันนี้ครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
ย้ำชัยนะนะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ